ปกติมัน150ใช่ไหม หนูขายให้200
อ้าวกันเอง200แจ๋วมึงเคลียร์ดิแจ๋ว
ไม่ฉันไม่อยากรู้จักเธอ
เอาอีก
ขาวง่ายกว่า
เอาอีก
ยังไม่หยุดเหรอ
แล้วทำไมไม่กดจังหวะสอง
ไปแล้ว
ติดหู
อีกนิดนึง
รถเอียงมาให้กดไปทางนู้น
มองไม่เห็น
ไม่ลูกมันคีบตุ๊กตาไงอีกนิดนึงว่ามันไม่ลง
ปากกูแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
กดดันกูใช่ไหม มันตัดเอาล็อกรถมันไม่ขยับ ขามันล็อก ขาไม่ขยับ
เดี๋ยวอย่างเดียว แม่งกลัวกลับทางเดิม เอาเหรียญคืนมา
เขาอยากได้ปลา
เดี๋ยวนะ
เราจะเอาแมวปลา
เฮ้ยโอ้ยเกือบได้ผล <laughs>